สวัสดีครับ ในยุคนี้เนี่ยนะครับ ผมว่าเราทุกคนน่าจะคุ้นเคยดีกับความเครียด ความกังวล มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้ว โดยเฉพาะสังคมที่มันเร่งรีบมากๆ ทีนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจจากโรงพยาบาลธัญรักษ์สงขลาครับ เขาชี้ว่าจริง ๆ ความกังวลนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันก็ดีนะ เหมือนเป็นสัญญาณเตือน
ใช่ค่ะ เหมือนสัญญาณเตือนภัยเล็ก
ครับ แต่ถ้ามันมากไป มากจนค้างแบบเปิดสวิตช์ทิ้งไว้ปิดไม่ได้ อันนี้แหละครับ มันจะเริ่มส่งผลเสียแล้ว ทั้งต่อสมองการตัดสินใจของเรา วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยครับว่า จากข้อมูลชุดนี้เนี่ยมีวิธีไหนบ้างที่เราพอจะเอาไปใช้จัดการกับสภาวะแบบนี้ได้
ค่ะ ประเด็นเรื่องสวิตช์ค้างที่พูดถึงเมื่อกี้น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าข้อมูลนี้เขาเปรียบเทียบได้ชัดเจนเลยค่ะว่าไอ้ภาวะกังวลเรื้อรังเนี่ยมันเหมือนไปลดศักยภาพสมองส่วนหน้าของเราลง พวกความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาสมาธิอะไรพวกเนี้ยคือมันเหมือนทำงานได้ไม่เต็มที่
เพราะมัวแต่กังวลอยู่
ใช่ค่ะ เพราะมัวแต่พะวงอยู่กับความกังวลเรื่องอื่นไปหมด
แล้วผลกระทบที่ตามมานี้ข้อมูลก็ระบุชัดนะครับ อย่างเรื่องความจำเนี่ย แย่ลงได้เลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่นะครับ ในเด็กเองความเครียดก็ส่งผลต่อการเรียนรู้เหมือนกัน
จริงค่ะ อันนี้กระทบชัดเจนมาก
หรือบางทีก็แสดงออกมาเป็นการบ่นบ่นบ่นซึ่งถ้าบ่อยไปมันก็อาจจะไปกระทบความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอีก
ก็นั่นแหละค่ะ มันสะท้อนสภาวะข้างในที่ไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่
ครับ แล้วทีนี้ทางแก้ล่ะครับ ข้อมูลชุดนี้เขาเสนออะไรที่น่าสนใจบ้าง
ค่ะ ทางแก้ที่ข้อมูลนี้นำเสนอเนี่ย เริ่มจากสิ่งที่เราทำอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แต่เราอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจมันเท่าไหร่ ก็คือการหายใจของเรานี่แหละค่ะ
การหายใจ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะการหายใจแบบช้าๆ ลึกๆ เพราะเขาบอกว่ามันเป็นวิธีที่ตรงที่สุดเลย ในการไปกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก
อ๋อ ระบบพักผ่อน
ใช่ค่ะ ระบบพักและผ่อนคลายของร่างกายเรานี่เอง เพื่อไปลดการทำงานของระบบสู้หรือหนีที่มันถูกกระตุ้นเยอะๆ ตอนเราเครียด
ครับครับ อธิบายแบบนี้เห็นภาพเลย แล้วเทคนิคที่เขาเรียกว่าหายใจแบบ slow motion นะครับ อันนี้มันทำยังไงหลักการคืออะไรครับ
อ๋อ หลักการง่ายๆเลยค่ะ คือเปลี่ยนรูปแบบการหายใจของเราจากที่ตอนเครียดเราอาจจะหายใจเร็วๆ ตื้นๆ ใช่ไหมคะ ก็ให้เปลี่ยนมาเป็นหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ เลยค่ะ นับ 1 2 3 4 5 ให้ท้องป่องๆ รู้สึกถึงลมเย็นๆ ที่ปลายจมูก
อื ม ช้า
แล้วก็อาจจะหยุดนิดนึงสังเกตความนิ่ง แล้วค่อยๆ หายใจออกทางปากช้าๆ เหมือนกันค่ะ นับ 1-5 ให้ท้องมันแฟบลง รู้สึกถึงลมร้อนๆที่ผ่านออกมา
ๆ ครับ เข้าออกช้าๆเท่ากัน
ใช่ค่ะ การทำซ้ำๆแบบเนี้ยมันเหมือนเรากำลังส่งสัญญาณบอกสมองบอกร่างกายว่า เฮ้ย ปลอดภัยแล้วนะ ผ่อนคลายได้แล้ว
โห ฟังดูดีเลยครับ แล้วการฝึกแบบนี้ข้อมูลบอกว่าให้ผลดียังไงบ้างครับ นอกจากเรื่องผ่อนคลายโดยตรง
ค่ะ ผลลัพธ์ที่งานวิจัยนี้เขาชี้ให้เห็นนะคะ ก็มีหลายอย่างเลย อย่างแรกก็คือกระตุ้นระบบประสาทผ่อนคลายโดยตรง อันเนี้ยชัดเจน อย่างที่สองคือช่วยให้หลอดเลือดฝอยขยายตัวเลือดไหลเวียนดีขึ้น อันนี้มีคำแนะนำด้วยนะคะสำหรับคนที่เวลาเครียดแล้วจะมึนๆงงๆบ่อยๆเนี่ย ลองฝึกต่อเนื่องวันละสัก 15 นาทีอาจจะช่วยได้
อ๋อ ครับครับวันละ 15 นาที
ค่ะ แล้วก็อย่างที่ 3 กล้ามเนื้อที่มันมักจะเกร็งโดยไม่รู้ตัวอย่างเช่นหน้าผาก คอบ่า ไหล่พวกเนี้ยค่ะ มันจะค่อยๆ คลายตัวลง
อืม เหมาะกับคนแบกโลกเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ <laughs> หัวเราะเบาๆ แล้วก็ข้อ 4 ซึ่งสำคัญมากๆ คือ จิตใจเราจะสงบลง ลดความฟุ้งซ่านได้ แต่ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่าอันนี้มันเป็นทักษะ
ครับ ต้องฝึก
ใช่ค่ะ ต้องอาศัยการฝึกฝน ข้อมูลแนะนำว่าควรทำต่อเนื่องสัก 2-4 สัปดาห์เลยนะคะ
2-4 สัปดาห์
ค่ะ เพื่อให้สมองเรามันสร้างเหมือนสร้างการเชื่อมต่อใหม่ ให้สามารถสั่งการความสงบเนี่ยได้เร็วขึ้นเวลาเราเจอความเครียดครั้งหน้า
เข้าใจเลยครับ คือต้องฝึกจนเป็นอัตโนมัติ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ครับผม การหายใจนี่เป็นเครื่องมือที่ดูง่าย แต่ทรงพลังจริง ๆ นะครับ แต่ข้อมูลที่เราดูกันเนี่ย ก็ไม่ได้มีแค่นี้นี่นา ยังมีวิธีอื่นอีกใช่ไหมครับ ที่ช่วยจัดการความคิดวุ่นวายโดยตรง
มีค่ะ อย่างเช่นการฝึกรู้ทันอารมณ์
รู้ทันอารมณ์ ยังไงครับ
ก็คือการหันกลับมาถามตัวเองง่าย ๆ เลยค่ะว่า ตอนเนี้ยฉันรู้สึกอะไรอยู่ แล้วก็แค่ยอมรับความรู้สึกนั้นไป ไม่ว่าจะเป็นโกรธ เศร้า กังวล อะไรก็แล้วแต่ ไม่ต้องไปตัดสินมัน
อ๋อ แค่รับรู้
ใช่ค่ะ แค่รับรู้แล้วก็สำหรับคนที่อาจจะรู้ตัวว่าชอบบ่นบ่อยๆ เนี่ย การลองจดบันทึกอารมณ์ดูก็อาจจะช่วยให้เห็นแพทเทิร์นความคิดตัวเองชัดขึ้นนะคะ
อ่าฮะ น่าสนใจครับ
หรือวิธีพื้นฐานง่ายๆ อย่างการนับ1ถึง10 ในใจ หรือแบบไม่ไหวแล้วจริง ๆ ก็พาตัวเองออกจากสถานการณ์ตึงเครียดตรงนั้นไปก่อนชั่วคราว ก็ยังใช้ได้ผลอยู่ค่ะ
ครับครับ basic แต่คลาสสิก แล้วยังมีอีกประเด็นด้วยใช่ไหมครับ เรื่องการเพื่อนมุมมองชีวิต
ใช่ค่ะ อันเนี้ยก็น่าสนใจมาก ข้อมูลส่วนเนี้ยเขาแนะนำว่าการที่เราเปิดใจเรียนรู้แนวคิดทางจิตวิทยา หรือว่าหลักธรรมคำสอนต่างๆ เนี่ย มันจะช่วยให้เรามองปัญหาจากมุมที่มันกว้างขึ้นได้
อืม มองได้รอบด้านขึ้น
ค่ะทำให้เห็นทางเลือกที่หลากหลายขึ้น ลดความรู้สึกแบบติดกับหรือท้อแท้สิ้นหวังลงได้ พอเราเข้าใจธรรมชาติของปัญหา เข้าใจธรรมชาติของอารมณ์มากขึ้นเนี่ย มันอาจจะทำให้เราคิดบวกได้ดีขึ้น หรือว่าให้อภัยได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
โอ้อันนี้น่าคิดตามเลยนะครับ การปรับเปลี่ยนจากข้างในนี้เองที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยในการรับมือกับเรื่องต่างๆ ภายนอก
ใช่เลยค่ะ
สรุปแล้วนะครับ จากข้อมูลที่เรามาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย ก็เหมือนกับว่าเรามีเครื่องมือจัดการความเครียดที่มัน เข้าถึงง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลย ทั้งการปรับลมหายใจ การรู้ทันอารมณ์ หรือการขยายมุมมองชีวิต สิ่งสำคัญที่ข้อมูลนี้เน้นย้ำมากๆเลยก็คือ พลังในการดูแลตัวเองเนี่ยมันเริ่มต้นที่เรานี้เองจริง ๆ
มันหนักเกินไปแล้วจริง ๆ เนี่ย การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าคนที่เราไว้ใจได้เนี่ย มันไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอเลยนะคะ
ครับ ไม่ใช่เรื่องผิด
ไม่ผิดเลยค่ะ แต่มันคือการดูแลตัวเองอย่างหนึ่งเหมือนกัน แล้วการที่เราก้าวผ่านปัญหาแต่ละครั้งไปได้เนี่ย นอกจากจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะคะ มันยังเหมือนมอบบทเรียนที่มีค่าให้เราเป็นรางวัลเสมอค่ะ
จริงครับ ได้เรียนรู้เสมอ ฟังแล้วก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อความเครียดของคนคนหนึ่งเนี่ย มันส่งผลกระทบเป็นวงจรไปถึงคนรอบข้างได้ แล้วถ้าเราแต่ละคนเนี่ยหันมาฝึกฝนเครื่องมือดูแลใจเหล่านี้กันอย่างจริงจังมากขึ้น มันจะพอช่วยสร้างบรรยากาศที่มัน สงบขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นในภาพรวมของสังคมเราได้บ้างไหมนะ อันนี้น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ